สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออากาศอำนวย ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย มอบน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลอำเภออากาศอำนวย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครูกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.ประชุมประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดแนวทางชี้แจงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ระเบียบกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก และเยาวชน ณ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสกลนคร บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ทุกตำบล ลงพื้นที่ออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รายนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานกรรมการในครั้งนี้ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยนายวสันต์ ธุราวัน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางวัชรายศรักษา ครูกศน.ตำบล ร่วมตรวจไขว้ จี พี เอ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานอาคารสถานที่ กศน.อำเภออากาศอำนวย ปรับภูมิทัศน์ ตัดแต่งต้นไม้บริเวณอาคารสำนักงาน ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมเตรียมการจัดประเพณีบุญเดือนอ้าย ไหว้พระธาตุเมืองอากาศ ณ วัดทุ่ง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้ารายงานตัวกับนายปรีชามณีสร้อย นายอำเภอคำตะกร้า เพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคำตะกร้า เวลา เก้า นาฬิกา ประชุมบุคลากร กศน.อำเภอคำตะกร้า และเวลา สิบสี่ นาฬิกา เข้าประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอคำตะกร้า จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รายนายปาศัยมณีวรรณ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอวานรนิวาส โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานกรรมการในครั้งนี้ ณ กศน.อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน เข็มที่ สอง เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมถวายโมบายทุงประดับตกแต่ง กองบุญกฐินให้แก่วัดศรีบุญชู บ้านเสื่อม ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมกันทำกิจกรรม ห้า ส พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ กศน.อำเภออากาศอำนวย วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการพัฒนา การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมทำน้ำยาล้างจาน ถวายวัดศรีบุญชู บ้านเสื่อม ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครูกศน.อำเภออากาศอำนวย เข้ารับการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครือข่ายจากโรงพยาบาลอากาศอำนวย ประชาสัมพันธ์คลินิกวัยรุ่น ศูนย์บริการที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชน ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมถวายกฐินสามัคคีอำเภออากาศอำนวย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถวายวัดสว่างแจ้ง ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมต้อนรับท่านธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมรับชมการประชุมชี้แจงจุดเน้น และแนวทางการดำเนินงานสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง เฟซบุ๊ก อี ที วี Channel ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย ประชุมชี้แจงจุดเน้นและแนวทางการดำเนินงานสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานกิจการนักศึกษาและงานประชาสัมพันธ์ นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมพิธีถวายกฐินพระราชทาน สำนักงาน กศน.วัดเจียงอีศรีมงคลวราราม วัดพระอารามหลวง จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ครูผู้ช่วย กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมมอบนโยบายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ณ หอประชุม กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร